สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังใช้คำเดิมว่า
หนาววันนี้หนาว
อากาศหนาวพยุทธ
วันแรก
ผู้อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับผม
ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วย อาจารย์ยุทธของเรานะฮะเพราะว่าจะเดินทางจะอะไร
ครับ
เวทีโฆษกนักร้องเป็นหมด เลย
ทำยังไงได้ล่ะเราเลือกทางเดินแบบนี้เนาะป๋าเนาะ
<laughs> เสียง
แต่จะพูดตรงๆก็คืองานแม่บ้านนะเนี่ยงานแม่บ้านของวง
ก็ถ้าเป็นภาษาตำรวจคือพ่อบ้าน
ครับพ่อบ้านเป็นแม่บ้านก็คือ
แล้วตำรวจก็เรียกพ่อบ้าน
ประสานทุกๆฝ่าย
สัตว์ทั่วสารทิศ
ครับ
ติดต่อใครติดต่อก็ผ่านพยุทธ
ครับ
จะกุญแจรถหายจะอะไรทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ประกาศหาเนี่ยครับผม
แม้กระทั่ งการลงเวทีจะลงยังไงจะลงช้าลงเร็ว
ครับ
ในการเดินทางเรา
วันนี้ก็ขออนุญาตเจ้าภาพจะเดินทาง300กว่า
ก็ขออนุญาตอยู่แต่ว่าต้องดูที่คนดูด้วยถ้าคนดูเยอะเราก็ต้องสู้เราก็ต้องสู้จนถึงสว่างน้องมาแล้วน้องมาแล้ว
แล้วก็ต่อ โอเค ว่า
ให้เกียรติไม้กันสั่นหน่อยค่ะให้เกียรติไม้กันสั่นหน่อยแน่
พี่บอสว่ามันเอวสิฮะคือจังได้การ์ตูนนี่ละของทุกอย่างลอยขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาแหม
เร่งด่วนเนาะ
พ่อพ่อพ่อไปนั่ง พ่อไปนั่งมาได้ดอกเอว
สวัสดีครับบอสครับ ไม่ได้เข้ากล้องผมเลย วันนี้แบบรายการ
อะไรนะป๊า
วันนี้แบบรายการมาใช่ไหมบอสครับผม แน่นอน
หมายถึงว่า
วันนี้บอสไปอัดรายการมาใช่ไหม
รายการมาลาไมดอน
ครับผมไป
แบบโอ้โหเหนื่อยมากยังไม่ได้นอนเลยแล้วเดินทางไกล
ครับผม
กะว่าไปนอนตามทางอ่ะนอนเดินทาง
ครับผม
ไม่ได้เลย
ครับผม
นอนไม่หลับเพราะมาเดียวขับรถแบบเฝ้าไหม
ครับผมเมื่อเดียวต้องนอนพักเยอะทนาย
กลายเป็นเรา มันขึ้นเขาด้วย
เพราะว่า ครับผม
เราก็เป็นห่วงเรากลายเป็นไม่ได้นอนด้วยกันแต่เข้าใจโชเฟอร์เหยียบเสียเวลาไง
ครับผม ครับผม ก็ลำบากไปทุกอาทิตย์เนี่ย ทุกอาทิตย์เลย ทุกอาทิตย์เลยฮะ
อะไรนะ
ไปทุกอาทิตย์เลยบอส
นั่นแหละ
ครับผมลำบาก
มันเหลืออีก 2-3 ไฟ
โอเคครับผม ลูกสาว
ปังปังลูกปังสู้สู้ลุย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 โดยไม่มีเงื่อนไข
18 18วันที่18นะ
18แล้วนี่เป็น17แล้ว ยืนทางนางเอกหน่อยยืนทางนางเอกหน่อย18
อีกฮะ
อีกพ่อกันไง
ถึกเลข
เลยนี่ไหม ทำท่าหนาวแล้วมากอดพ่อไหม
มาพี่มอน
ทำท่าหนาวไหม หนาวอยู่อดเอา
มาเมื่อนี้ถือมือหนาวเนาะ <laughs> มานครพนมหนาวมื่อนี้
โนโนดูคลิปไปหน่อยหรือยัง
ถ้าก็ถือเรียกข้องมาซะเนาะ เรียกว่าเก่งใจผู้มาถือ
เรียกผู้จัดการ
โอ้รู้ว่าป๋าพลาดนะ
ฮะ
เริ่มถ่ายทำแล้วตรงนี้
เย็นใจเราพี่น้องครับ
หนาว
ไปหนาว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 พี่น้องไหมเย็นจ้อยจ้อยนะครับ อยากกันหนาวก็ไม่ได้เอามา
มาถ่ายรอบหน้าเวทีก็ได้ค่ะ
ครับโชคดีครับ สวัสดีจ้าคนสวยเนี่ย สวยแท้แน่นอน หมอนอิงของเรา
หนาวปะ
เพิ่นเอามือจับแก้มกันว่างั้นเนี่ย เพิ่นเอามือจับแก้มกันว่าเนี่ย บ่ได้จับแบบนี้เขาจับค่อยๆเขาจับค่อยๆ
ไปลงไป วันนี้ข่าวน้องๆไม่เป็นนอกค่ะเดินทางไกลมากครับ ว่าล่ะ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 
นะครับ FC ครับคลิปนี้ครับติดตามป๋ามดอยู่ยาว ส่งน้องอิง ขึ้นเวที ขาดเสียไม่ได้ต้องมากราบพ่อทุกวัน ก่อนขึ้นเวที เพื่อเป็นสิริมงคลสวัสดีครับติดตามป๋ามดครับ